สวัสดีครับผมพบกับช่องหน่วยสปีดไบค์นะครับวันนี้มารีวิวรถเหมือนเดิมนะครับก็ ห่างหายไปหลายคลิปนะครับกำลังไล่ลงคลิปให้หลายๆลูกค้า FC ถามมาว่ารถยังอยู่ไหมหลายคันก็ไปแล้ววันนี้มี3คันนะครับเปิดหัวคันแรกเป็นสาย chopper นะครับ Dragster 400 นะครับผมขับเคลื่อนโดยเพลานะครับ ของแต่งบอกเลยว่าคุ้มมาก แปลงเป็นคาบูเดี่ยวเรียบร้อยนะครับเป็นคาบูฮาร์เลย์นะครับผมกองแต่งนะครับสวยๆนะครับท่อแต่ง J8 เลยรอๆ ไฟหน้าโตแต่งเป็นสไตล์แฟตบอยนะครับคันนี้ก็ สวยๆ แต่งออกแนวเป็นคลาสสิกนะครับผมหล่อๆเลยก็คือพร้อมใช้ยางหน้าหลังใหม่เลยเพิ่งเปลี่ยนเลยนะครับคันนี้โครเมียมบอกเลยว่าใสทุกจุดนะครับเครื่องแห้งๆนะคันนี้สวยมาก ระบบไฟออกหมดทุกจุดนะครับผมไมค์ พวกไมค์เนี่ยจะใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นถังแต่งของแฟตบอยนะครับผมเป็นถังฮาร์เลย์นะครับก็คันนี้รายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้นะครับเป็นรถ ตีเทิร์นลูกค้ามานะครับคันนี้สวยผมบอกเลยว่าสวยมาก Dragster 400 ขับเคลื่อนโดยเพลานะครับหลายๆคนหานะครับไม่ใช่ไม่มีหม้อน้ำนะครับผม สวยเลยคันนี้เดี๋ยวผมดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับคันนี้ผมเปิดไว้ที่ 44,500 เท่านั้นนะครับรถเก็บงานให้เรียบร้อยล้างคาบูหัวเทียนใหม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางใหม่คันนี้คือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับก็คือพร้อมใช้เลย เปลี่ยนให้ทุกอย่างนะครับคันนี้ก็คือลูกค้าไปไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะขี่อย่างเดียว คาบูเดี่ยวนะครับเดินเบานิ่มๆแล้วก็ปิด ติดมือมากนะครับ สวยนะมันสตาร์ทไม่ได้นะครับเพราะว่าในนี้มันจะเป็นห้องเอาไว้อัดคลิปส่วนคลิปเสียงคลิปรีวิวผมจะต้องถ่ายหน้าร้านนะครับเดี๋ยวผมจะตัดมาลง ท้ายคลิปให้หลายๆคนอยากได้
เสียงนะครับผมต่อจากคลิปรีวิวนะครับก็อันนี้คือรีวิว เสียงเครื่องยนต์นะครับการทำงานของเครื่องยนต์นะครับผม เดี๋ยวผมมาสตาร์ทให้ฟังนะครับอันนี้สวยๆนะครับมันต้องอัดข้างนอกนะครับไม่งั้นเสียงมันดัง นี่ครับเปิดกุญแจนะครับ เอาปลันนะครับ นี่ครับทีเดียวติดครับนิ่มๆเลย คาบูฮาเล่ครับเดินเบานิ่มนะครับ ดูรอบคันนะครับ โครเมียมเงาเงาสวยๆครับยางหน้าหลังใหม่นะครับ ดูรอบเครื่องนะครับ เดินเบานิ่มนะครับ ประมาณนี้ครับ
นะครับคันนี้ 44,500 ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ช่องหนุ่ยสปีดไบค์หรือว่า add ไลน์เบอร์ 0845529245 หรือว่าโทรเบอร์โทรผมได้เลย 0845529245 อันเดียวกันนะครับ Facebook พิชัย สอนทองเพจ เพจหนุ่ยสปีดไบค์ช็อป YouTube หนุ่ยสปีดไบค์ช็อปหลายๆคนติดตามฝาก ติดตามด้วยนะครับ คันแรกเปิดหัว 44,500 เท่านั้น มาก่อนได้ก่อนมาช้าอดนะครับ คันนี้ยังไม่ติดจอง วันนี้ถ่ายคลิปยังไม่ติดจองนะครับ บอกเลยว่ายังไม่ติดจองคันนี้ ทันก็ทันใครทันก็เอาไปนะครับ สีใหม่ ผมบอกเลยว่าเก็บใหม่เนี่ย มี 7-8 หมื่นแน่ อันนี้เก็บทุกจุด ผมบอกเลยว่าเก็บทุกจุด สีนี่ใสกิ๊ก สีใหม่ทั้งคัน ท่อใสๆโครเมียมเงาๆ ใครหารถที่ไปเก็บสะสม คันนี้ได้เลย ยังไงก็ฝากติดตามด้วย เดี๋ยวก็ประมาณนี้มารีวิวเบื้องต้นนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ยังไงเดี๋ยวพบคันต่อไปได้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่อง Speed Bike ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวพบคันต่อไปสวัสดีครับ